โอ้สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผม HARUMA นะครับ วันนี้ก็จะอยู่ในเกม Sea of Thieves เดี๋ยวจะไปล่า One Piece กัน let's go กัปตันเราจะไปไหนกันครับ
นั่นดิ นั่นดิจะไปไหนเดียวมีเกาะกะโหลกทางขวากับกล่องริปเปอร์ทองทางซ้าย
ริปเปอร์ครับเปอร์ฟอร์เอเวอร์
ไปไหนครับกัปตัน กัปตันอยู่ไหน
นั่นก็มุ่งสู่ซ้ายทางพายุไป
ตันผมหาย
เปิด emissary ไหม
ตาม นะเปิดอะ
อะไรคือวิสลี่อะ
ไปทางทิศ south east
เปิดของอะไรริปเปอร์เปล่า
ไปไหนกันไหน
เปิดริปเปอร์ก็ได้เปิดริปเปอร์ก็ได้ไป
ไปไหนกันดีทุกคน
เดี๋ยวไปเอากล่องริปเปอร์กัน
ริปเปอร์เหรอไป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 
yes เราจะไปเอา ริปเปอร์
let's go วิหมาน่ารัก อ
มีสองตัวี
ชิบะน่ารักเอาชิบะไปยิงทิ้งได้ไหมอะ
ริปเปอร์อยู่ไหนวะ <laughs>
<laughs> ได้ปะ
เดี๋ยวนะริปเปอร์ริปเปอร์อยู่ไหน
หมายิงปืน
ริปเปอร์ริปเปอร์
มีชิบะ
ได้ไม่ใช่เหรอไอ้ยหมายิงได้ <laughs> ยิงหมายิงหมา
เดฟ
จิ้ว <laughs> มีเสียงด้วย
ไปซะแล้ว
เดี๋ยวมันก็กลับมาโถ let's go
มันหมุนกันสามคนช้าหน่อยแต่ละ
อ่ะแล้ววิวไปไหนอ่ะ
นะไม่เมื่อกี้คนที่ไม่ได้หมุนคือพี่ฟ้า
ก็อยู่นี่นี่
เอาฟ้าทำไมทำตัวอย่างนี้
<laughs>
ทำไมภูฟ้าเป็นคนอย่างนี้
อืม
มุ่งสู่รีเปอร์
<laughs>
ว้าวตกน้ำ <laughs> เฮ้ยเมาค้าง
แย่แล้ว
รอฉันด้วย
ตามหลังมานะพี่
ทางขวามีเรือ่ผี
ไม อย่าปล่อยฉันไว้กลางทาง
ทำไมมันมืดถึง Sea of Thieves อัพใหม่แบบมืดเกิน
มืด นะมืดมากเลยน่ากลัวมากเลย
อุ้ย
ไปอีกลูก
ไม่นอนใครยิงนอน
ไง
<laughs> เออไปไหนอะจะไปตีเขาเหรอจะไปตีพวกเขาใช่ไหม
เจรจาเขากัน
ฮะเจรจา
เราเป็นโจรสลัดเราเน้นเจรจา
เรือเราเคยมีการเจรจาด้วยเหรอ
หน
พี่จะออกหาตามหาวันพีช
ี
โอ้
โอ้อย่าทำให้เรือเราเป็นศัตรูกับทุกคนเราต้องลองเจรจาดูก่อน ถ้าไม่ใช่คนไทยค่อยยิง
แกอะตัวดีเลย
ทำไมอะ
แย่แล้ว อย่ามาใส่ร้ายกัปตัน
แกอะตัวดีเลยพาไปตีเขาเนี่ย
ไม่ ก็ถ้าไม่ใช่คนไทยเราคุยไม่รู้เรื่องไงเราเลยค่อยยิง
<laughs> พี่ฟ้าไงพี่ฟ้าคุยรู้เรื่อง
เออใช่
เออพี่ฟ้าคุย
<laughs> ล่ามประจำเรือ
<laughs>
ล่ามาจำเรือ เราจะจอดเรือคุยกับเขาเราจะยิงเขา
นะเปิดสักลูกก่อนจะเป็นไร
เหมือนเขาจะไม่อยู่เขาไม่อยู่บนเรือนะรู้สึก
สักลูก
เขาอยู่บนเกาะน่าจะตี quest
ใช่ใช่
กะโหลกอยู่
เรา
เดี๋ยวเราจะช่วยเราจะทำเป็นช่วยเขาตี quest กะโหลกเสร็จแล้วเราค่อยบึ้มเรือเขาทิ้งแล้วก็ขโมยสมบัติทุก
เออไม่เป็นไร
แหมเนี่ย
อย่างออกไป
พวกแกมันชั่ว
แหละมัน อย่างเงี้ย พูดชั่วร้ายเลย
โคตรชั่ว
ไม่เป็นไร ไม่มีสัจจะในหมู่โจรถ้าเรา
แทนที่เรา
พวกแก
คือโจร
จะตีสี่คนกลายเป็นว่าเราตีห้าคนเลยนะ
มันชั่วมากเลย พวกอ่ะกดผิด
อ่า ปล่อยสมอเลยไหม
แกมันชั่ว
เดี๋ยวกัปตันไปให้เฮ้ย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 
เฮ้ยเอาเลยเหรอ
มันเปิดว่ะมันเปิดมันเปิดมันเปิด
มันเปิดมันเปิดมันเปิด
เปิดก็เปิดดิ
อ่ะยิงมาดิ
ยิงแล้ว
ยิงดิ อ้าว
ยิงเข้าไป
อ้าวลูกหมดลืมหยิบ สถานการณ์คับขันลืมหยิบลูก
เขายืเขากระโดดอ่ะ
เอาไงอ่ะ
หยุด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 กันเลย
แป๊บนึง
อ๋อแม่ง จัดการในบนป้อมดิ
อ๋อมันเป็นกระโหลกยิงมันเป็นกระโหลกยิง
เอาไงเอาไง
วิดน้ำช่วยเขาก่อน
เราไม่ยิงเขาใช่ไหม
เออยังไม่ยิงเลย
เรายังไม่ยิงเขาเราจะเลี้ยงเขาไว้ก่อนให้เขาตีกระโหลกเสร็จแล้วเราก็จะยิงเขาเหมือนเดิม
<laughs> โหดจัง
ใช่
แก๊งนี้โหดมากเลยครับ
เราจะต้อง เราจะต้องทำให้รู้
แก๊งนี้โคตรโหด ไม่มีสัจจะในหมู่โจรใช่ไหม เฮ้ยมีของลอยด้วยอ่ะเอาไหม
เอาพี่เอาให้หมด
เอา
คืออะไรอ่ะ
ไงเขาก็ไม่มีสิทธิ์ต่อรองอะไรกับเราอยู่แล้ว
เรามาเพื่อ
ทำไมอ่ะ
เขาเป็นแค่เรือหนึ่ง
จะ
ไม่
แต่เราเรือสี่
ช่วย
อ๋อมันเป็นไอ้นี่มันเป็นขวดอะไรนะ
เปิด quest อ่ะ
อ่า
ไม่พี่แต่ผม
ใช่
เฮ้ย quest อะไรอ่ะ
เห็นอะไรฟ้าๆอยู่นะ
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ย quest เกาะใต้น้ำก็มา quest ใหม่ไม่ได้เล่นนาน
<laughs>
เขาเปิดไมค์
เขาเปิดไหม
กดอะไรเปิดใหม่อ่ะ
แต่ alternate
คอนติเนีย
Hello, can you hear me, my friend?
Can you hear me?
ฮัลโหล
Hello
ฮัลโหล
Hello Hello.
ฮัลโหลฮัลโหล
เอางี้ไหมหุบใบเรือกันก็หันเรือรอไว้
แล้วแตะเลยเดี๋ยวพูดให้
มันบอกว่า just leave me alone
ฮะ
มันบอกว่า just leave me alone ว่ะ
เสียงซ่ามากเลยความรู้เลย
บอกไม่ว่าเราต้องการสมบัติที่เกาะนี้
อ่ะเขียนเรียบร้อยเก็บใบนี่หนึ่งเสร็จแล้ว
แล้วก็เสนอทางเลือกให้มันเป็นสองทางว่า เออจะหนีหรือจะสู้
อ่ะเก็บแล้วนี่หว่า
มันตุยว่ะพี่
มันตุยนี่คือ
มันโดนกระโหลกยิงตุยแล้ว
ตาย อ๋อ
อ้าว
ไม่เขาก็มาเกิดที่เรืออยู่ดีไง
ไม่มันจะไม่ถ้าเกิดเราปล่อยเรือเขาแล่นไปเรื่อย
เราจะถอนสมองเขายังไงอ่ะ
เอาเลยนั่นแหละวิวกับพี่ฟ้าอยู่ข้างบนนั่นน่ะ
ๆก็หัว
เอาโดดลงมาแล้วดิ
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
สรุปเราจะตีเกาะกะโหลกไหม
ตี
ขึ้นละขึ้นละขึ้นละ
ไปดิป่ะ let's go
อุ้ยไอ้นี่หักด้วยอ่ะ
ไม่เป็นไรเรือเขากำลังไปสู่แกไลน์แล้ว
วิวโดดวิวโดด
โอ้
มุ่งสู่แกนไลน์ของจริง
<laughs>
มาแล้ว
เพิ่งสู่แกนไลน์ พวก
<laughs>
บ
แกมันชั่
เขาเกิด
า
ว
มาเขาน่าจะ
ย
ร้าย
งงอ่ะ
อุ้ยแม่งโดนกระโหลกยิงด้วย
ยิงส่งท้ายไง
พวกแกช่างชั่วร้ายยิ่งนะ มาแล้วมาแล้วกะโหลกกะโหลกกะโหลก
ใครเป็นคนเริ่มความคิด
วิวช่วยเอาเรือเข้าฝั่งหน่อย
ให้พี่ฟ้า
เฮ้ยมีคนตาย
เหรอ
ใครตายอ่ะ
เอาเหรอเขา
ฟ้าตายพี่ฟ้าตาย
ว้า เอ้ยเดี๋ยวดึง จะตายจะตายจะตายอ๋อจะตาย อย่าเอ้ยไม่ได้เอาอันนี้มาด้วยอ่ะที่เพิ่มเลือด วิ่งหาก่อน
เอาบนเกาะ
โอ้เออ
เตื้อนะ
เนี่ยแหละ ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอ
ฟ้าคุมเรือไปนะ
เอลมี
คุมเรือไปนะไปช่วยพี่มาร์คแหละ
เอลมี
หนูมาแล้วพี่
เอลมี
พี่แป๊บนึงหนูว่ายน้ำช้าหนูว่ายน้ำไม่เป็น
เรือเขามุ่งสู่แกนไลน์
เออจะตายแล้ว เย่
โอ้ย
เรียบร้อยแตก
หนูโดน หนูโดนกระดูกล้ม
<laughs> พี่แตกแล้วฟ้าสวัสดีครับ
อ้า
สวัสดีครับ
<laughs>
เฮ้ยพ
ไม่นะ
ี่ฟ้าไอ้นั่นมันเลี้ยวเรือกลับมานะ
ทำไม ทำไมฟ้าไม่
หนูมาช่วยแต่หนูโดนกระดูกน็อก
เออ
โอ๊ยโอ๊ยหนูตาย
เอ้ย มันโหดร้ายเกินไป
ตาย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 
ไหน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  ไหน
เราจะ
หน้าเรือนู่นเลย
นายจะบวกฉัน
ตีเกาะต่อไหม
ตีตีตีต่อเพราะว่ามันไม่มีสิทธิ์ต่อรองกับเราอยู่แล้วพี่
เดี๋ยวเปลี่ยนปืนก่อน
เขาออก
เปลี่ยนอะไรดีอะ
เอาสมอลงเอาสมอลงเลยเลย
สมอสมอ
ได้ฮะสมอลงแล้ว
ลงแล้ว
เป็นการจอดเรือที่สวยงาม
นี่ไม่โดด <laughs>
เกมนี้มันนั่งไม่ได้อ่ะ
คือ มันนั่งไม่ได้
หึ มันนั่งได้แต่แบบ
กะโหลก
เป็นอีโมด
กะโหลกสีดำนี่มันเป็นไง
ไฟส่องบ้าง
กะโหลกสีดำมันต้อง ถ้ามันเป็นตอนกลางคืนมันจะล่องหนได้เราต้องเอาไฟส่องมันเพื่อตีมัน
อ๋อ
อ๋อตอนเช้าไม่มีประโยชน์
ที่ผมไม่มีอาหาร
นารูโฮโด พี่ก็ไม่มีอาหาร พี่ก็จะได้อาหารอยู่
ต่อน่าจะมีนะพี่
เอากดพิษกดพิษอุ้ยเกือบตาย
หาอาหารแป๊บ
เมื่อกี้แม่งไปกดส่องกล้องเฉย
ถึงเวลาหาอาหารแล้วครับ
เวฟถัดมามาละ
เนี่ยตรงเนี้ยมีอาหารนะ
ตรงไหนตรงไหน
ไม่เป็นไรผมได้ pineapple ละ
จากนี้ท่านผู้ชมอาจจะมึนหัวนิดหน่อยก็
pineapple แอปเปิลเป็น
ระวังนะ
เอ้ยก็ติด ไหนอาหาร
ตรงหนู
ไหนอาหารนี่เหรอ
กล่องนี้กล่องตรงหน้าหนูอะ
โอ้ โอเค
โอ้เกาะนี้
ได้มาแล้วเอาหน้ามาเอามาทำไมเนี่ย
ไม่โหดเท่าไหร่
โหดอยู่นะ
มันเป็นกะโหลกเขียวเฉยๆพี่ฟ้าไม่น่าเท่าไหร่หรอก
โอ้ เรามีผู้เชี่ยวชาญด้านเดินเรือสินะ แต่ละคน
โอ้โอ้โอ้
ที่ เข้ามา อ้าวไปหามาแล้วโอ้ หลอยหลัง
คอยดูเรือไปด้วยนะเผื่อมีคนมา
หลอยหลังเหรอ มาดิ ไหนอะ
เรือลำนั้นไปไหนละมุ่งสู่แกนไลน์ไปแล้วมั้ง
<laughs> เขามุ่งสู่แกนไลน์
เขาออกขวาไปแล้วเปล่า
ทำไมเราไม่ขึ้นมาเอาถังระเบิดไปบึ้มเรือเขาก่อน
ไม่ได้คิดมั้ง
ก็เออก็เห็นเขาบอกว่า just leave me alone
ได้
เหม็น
กระโหลกบนไอ้นั่นก่อนดี
มาเดี๋ยวพี่ไปเอง
วันไหน
ข้างหลังอ่ะไอ้บนป้อมเนี่ย
มาเดี๋ยวพี่ไปเอง ไปเอง
อ่ะ
อ๊ะ
อ่าว่าง
เออ
<laughs> ทำไม
เจ็บเลย
มันโดดไม่ไป
ที่มันมี quest เกาะใต้น้ำจริงๆนะ
ใช่ใช่ใช่
อยู่หน้าเรือเราเลยไม่อยู่
อยากไป
เหรอ
หลังเรือเราอ่ะ
เดี๋ยวก็ลองไปทำไหมล่ะ
เอ้ยพี่ฟ้ารู้ได้ไงวะ
หนูอยากไปเฮ้ย
ผมเห็นเป็นกลมๆอ่ะ
ก็ เป็นไง
เดี๋ยวนะ
มันขึ้นอย่างนั้นตั้งนานละ
วะอ่ะ
กะโหลก
อ๋อ
ทองข้างบน
อุ้ย
อ๋ออุ้ยตกเลย
มึงจะตีถังทำไม
อุ้ยอุ้ย
ไม่ กำลังไป
โคกระดูกแม่งตีถังระเบิดพอดี
ไม่กำลังไป
อุ้ย
กดอะไรอ่า
กด R กด R ครั้ง
ไม่เห็นติดเลยมันมีแต่ F อ่ะอ้าว
เอ อกลับไปเกิดใหม่แล้ว
ทำไมเราไปไงเนี่ย
ไม่นะ
มาแล้วมาช่วยแล้ว เยอะ ตบหนึ่งสอง หนึ่งสองถือได้ละ ข้างในมีอะไรอะทำไมชลบุญจัง
มีผี
มีผี
มี
ไม่ถามก็ได้
มีหมาป่า
หมาป่าไหนอะอ๋อสัตว์เลี้ยงเรานะ
หมาป่าอยู่ในห้องนอน
หมาป่าอยู่ในห้องนอน
มีไหม
นี่ โหมันตีแรงแต่นะ
โอ้ย
มันตีแรงจังโอ้ ตบ
โอ้ผมจะตุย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 
คนไรสู้กับกะโหลกไป <laughs>
เอาไปเก็บกัน
บอสใหญ่ยังไม่มาเลย
เดี๋ยวก็มาละมั้ง เยี่ยบอสก็มา
บอสมาละ มีสองตัว
ไหนไหนไหน
อ้าวเล่นเช่น
อุ้ย
ไหนพี่
พลอยได้เหรอไอเกีย
อืม
ใช่ปะ
หนึ่งนะ
โอ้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 แรงมาก
ไม่โดน
แรงมากแรงมาก
แล้วว่าอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาเฮ้ยกระโดดอุ
อุ้ยหนูตาย้
ย
เฮ้ย
หนูตาย
ใครดาวใครดาว
หน
หนูตาย
ู
กำลังไปโชว์ เกเสร็จแล้วอุ้ย
โอ้ย
บอสบอสบอส
หนูใกล้ตายแล้วค่ะพี่มาร์ทช่วยหนูด้วย
ไหนฟ้าอยู่ไหน
อืม
ฟ้าอยู่ไหน
มันอยู่ไงวิวเนี่ยมันจะ <laughs> พี่ก็จะไม่เป็นไรเลย
ไหนอะ อะโถ หลอกลวง <laughs> แกหลอกลวง
อ้าว
อ้าว
ก็ทำไมมันบังบอสแล้ววะเฮ้ยเร็วจัง
อ้าว
ไม่มีอาหารแล้วอะอาหารหมดตัวแล้ว
ตายจริง
ไม่มีอาหารแล้วครับ ไกลๆก็ได้ หมาเข้ามาเอ้ย
ไม่มีกระสุนอ่ะ
ดู
ตายรอบสองแล้ว
ข้าสนอยู่นี่สนอยู่นี่พี่
อ่าผมตกเกาะอีกแล้ว
อิชอิชอิช อิชอิชอิช อิช
หมดแล้วว่า
โอ้มันกินกล้วยอัดหน้าเลยเออ
อุ๊ย เออ
แตก แตกแล้ว
ผมจะช่วยตามาร์ทยังไงอ่ะผมกำลังวิ่งไป
หนูมาหนูมา
ทันไหมอ่ะ มาช่วยฉันทีทันไหม ใครก็ได้ช่วยฉันทีใครก็ได้
อ้าวใครมันขึ้นมาก่อนวะ
มันไม่ให้ขึ้นเหรอเอานี่ไง
อ๋ออุ้ย
เฮ้ยโอ้โหรอบกัดรอบกัดรอบกัด
ไลท์เซเฟียร์
ตรงนี้มีอาหารเหลือนะ
อะไรยีซีเบ
โอ้โอ
ก่อนอู้เอาอีกแล้ว
เพิ่มได้ไหม
<laughs> มันตายบ่อยจัง
นะ
กลับเรือแล้วไปหาอาหารก่อน
เอ้ยมันวับมันมุดดินหนี
ดำดินขอมดำดินขอมดำดิน
ขอมดำดิน
หอมน้ำดิน
<laughs> ขอมดำดิน <laughs> ขอมดำดินก็มา
แล้วมาแล้ว พี่เดินไปเลย
เออเอ้ยฟังเข้าไปอุ้ยอะไรอู
โอ้โห
้
เปิดอันตีเปิดอันตี
แรง ไร้กาด
เดี๋ยวผมมา
กู
ไอ้ฟ้าอ๋อแป๊บหนึ่ง
พี่มาร์คขาหนูตายแล้ว
แป๊บหนึ่ง กำลังรีไว้กำลังรีไว้
ยิงให้ยิงให้โอ้ยโอ้ยหนูตาย
โอเค receiving แล้ว อ๋อไม่ใจเย็นฟ้ายื้อไว้
โอ้พี่มาร์คมัน
ฟ้ายื้อไว้ หนีเร็วไม่อยู่แล้ว มันมุดดินแล้วอ่ะ
มันไปแล้วมันไปแล้ว
มันของดำดินอีกแล้วฟ้า
พี่ฟ้า มัน
เอาระเบิดไป
ตายแล้ว
เอาระเบิดไปกิน แล้วอุ้ยแล้วอุ้ยกระเด้ง แรง ระเบิดไประเบิดไป ฟ้าตื่นมาเร็วฟ้าตื่นมาก่อน
ชี้หนูชี้ เอ้ย
ผมเกิดมาผมก็ตายอีกแล้วอะ
พี่เพิ่งชุบเมื่อกี้เองนะ มานี่มาเจอกูดิ เออ แล้วนี่มาอ้ว
อ๋อบอสตัวนี้ใช้ลูกซองด้วยว่ะ
แตก ช่วยผมด้วย
ครับ
ไม่ทันซูวี
ช่วย ข้าที โอเค
โอ้โหทันเว้ย
ไปแล้วเว้ยไม่อยู่
ออมดำดินไปแล้วดำดินไปแล้วดำดินไปแล้ว
อย่าโผล่ข้างตัวก็พอ
โอ้ย
โผล่ข้าง
มันโผล่มาทางวิฟาน
ลูกหมด ลูกหมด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 
อาหารไม่มีแล้วเหรอ เรามีอาหารไหม
มีต้องเปิดตามก่อนต้องเปิดตาม
ผม
เอ้าตกน้ำ
เปิดกล่องพี่
กินเร็ว กินเร็ว กินกล้วยเพิ่มพลัง
กล่องเติมกระสุนอยู่ไหนเดี๋ยวแล้ว
ข้างบนข้างบน ไหนบอสอยู่ไหน
เฮ้ยระวัง
เออ
ๆเรียกลูกน้อง
มันเรียกลูกสมุน
เฮ้ย
อะไรสู้เองไม่ได้เหรอบอสนะสู้เองไม่ได้เหรอ ไม่รู้สมุนนะสู้เองไม่ได้เหรอ
มันจะดำดินมันจะดำดิน
แย่แย่แย่
มันดำดินมันดำดิน
แต่แล้วว่ะ
เดี๋ยวมันก็โผล่มา นี่ไงอยู่เนี่ย
โอ้โหข้างหน้าเลย เอาไงดีปาระเบิดดีไหมปาระเบิดอุ
อุ้ย
้ย
นี่ไงพี่ได้ระเบิดสมใจเลยเนี่ย
ไม่ใช่สิ
โอ้ย
ปาระเบิดเข้าไป สูฟ้าหลบมา โอเคไม่มีกระสุนแล้วหากระสุนแบบ เฮ้ยมันติดบั๊กมันติดบั๊กมันติดบั๊ก
แต่ก่อนรู้สึกว่ามันแบบ
อู้ตีตี
พี่
อ้าวไปไหนแล้ววะ
อยู่นี่ไง
เจออยู่ที่เดิม
เอ้ย
นะอ่ะ
โอ้ยบิน
ผมตุย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมาช่วย เดี๋ยวก่อนอยู่ไหนอะตัวตรงไหน
วนอยู่วนอยู่
อ๋อไปชุบไปชุบไปชุบ เดี๋ยว
ตีให้ตีให้
หาอุปกรณ์ก่อนอุปกรณ์ทำกิน <laughs> อุปกรณ์ทำกิน
เอ้ยมันมามันมามันมา
พี่มันเอาไฟมาติดผมแล้วผมก็จะตายอีกรอบแล้ว
เออชนะแล้วเว้ย
เอ้ยชนะป่ะ เอ้ยชนะ
อ่า
เย้เย้
เก็บเลย
พี่อะไอ้ส่ง
เย้เย้เย้
โอ้โอ้ทำไมไฟลามไฟ
ท้าย
เย้
ลามไอวิวไอวิว
มีคนตายเหรอรู้สึกมีคน
เกือบ
ใช่
ตาย
เกือบเกือบตาย
บอสตายแล้วผมก็ตายตามด้วยไฟไหม้ตายบอสมันเอาไฟมาแปะผม
อ๋อ ทำไม
ไอวิวไอวิวมันเอาไฟมาแปะผมพี่เมื่อกี้
<laughs> ถ้าเป็นคนที่อิสระยิ่งนักภูฟ้า
อ่าพี่เอากระโหลก
เปิดหนูเปิดอ่ะลอง
ฮะ
ที่เหลือขึ้นเรือเลย
อยู่ไหนตรงไหน
ให้หนูเปิดห้องเลยเปล่า
เอาไปเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋ออยู่ในอุโมงค์
ผม
เดี๋ยวผมกราบเรือ
ตอนไหน
โอ
ให้นะพี่ขนของกั้น
นี่แหละวันพีซสมบัติ
โอเคเดียว
สมบัติ
ไป
มันได้สมบัติของ Pirate Legend ปะ
มีไม่รู้ดิ
ไม่รู้
ตรงไหนสมบัติ
พวก
ไปไปเดี๋ยวขึ้นเรือ
กล่องระเบิดสีฟ้าอะไรฟ้าฟ้าอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย
พี่เรือมา
มัน
เฮ้ย
เฮ้ย
ระเบิดไปเลยระเบิดระเบิด
เฮ้ย
เฮ้ย
ระเบิดอยู่ไหน
วิ่งกันละ
ระเบิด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 
เอาแล้วแบบ
มาแล้วลูกเบลเลอร์เลย
เรือมาเรือมาเฮ้ยเรืออันนั้นไปยัง
ไหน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 
เอ้ยโอ้โห อันนี้แรงนะอันนี้แรงนะอันนี้แรงนะมันแรงนะมันแรงนะ
กดอะไรคลิกซ้ายคลิกซ้ายปะ
คลิกซ้ายคลิกซ้ายจุดชนวนคลิกขวาดับชนวน
คลิกซ้ายจากชนวนคลิกขวาจากชนวนใช่ไหม
เออใช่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 
ต้องไปต้องไปต้องไปจอดปะจอดปะ เฮ้ยยิงป่ะ
ก็ยิง กลับขึ้นเรือ
โอเคโอเคเดี๋ยวพี่ดำน้ำไปใกล้ๆมันเอาระเบิดไปวาง ภารกิจ stealth ตอนนี้ผมเป็นภารกิจ stealth นะครับ กำลัง stealth ไปวางระเบิด
พี่แต่ stronghold มันแรงมากเลยนะ
เออเอาให้พังกันไปข้างเลย
พี่มันจะโดนเรือเราพี่ stronghold อะ
เอาไงอะ
ปาไฟ หนูปาไฟ
ผมบอดผมบอด
มัน
ปาไฟ
บอดไม่ได้บอดไม่ได้บอดไม่ถึ
โอ้ขึ้นไม่ได้
ไ
ง
อ่ะ
มันหมุนมันหมุน ต้องดักต้องดักหน้าเรือมันหมุน
ไปดูเรือเราก่อนเปล่าเรือเราไฟไหม้เปล่า
ไม่เป็นไรเลย
เดี๋ยวพี่ขนของต่อนะ ไม่เอาของขึ้นรถหน่อยเหรอไม่เอาของขึ้นรถ
คนเลยพี่
<laughs> ทุย ว่าแต่รถในรถเนี่ยไม่เอาของขึ้นเรือหน่อยเหรอ
<laughs> รถก็มา
เรียนโล
รถก็มา
หนูกำลังขนหนูกำลังขน
จิตแหละ
มีรถจิตแหละนี่คือ
เนี่ยวนมาแล้ววนมาแล้ววนมาแล้ว
ของเหลือเยอะป่ะพี่
ก็เยอะอยู่นะ
โหเยอะมากอะ เอาขึ้นมาแค่ไม่กี่อย่างเอง
ใช่ขึ้นมาไม่กี่อย่างเอง
เอาไปขึ้นเลยเอา ยังไม่ต้องเอาเรือออกก็ได้พี่ฟ้าเพราะว่าเราสู้มันได้อยู่แล้ว
เดี๋ยวถ้าผมยิง chain shot ติดปุ๊บเราก็โถมเลยเพราะว่ามันกู้เสาไม่ทันแน่นอน
จังหวะนั้นพี่จะเอาระเบิดไปยัดหน้ามัน
<laughs>
ผมเอา butter bomb ด้วยแล้วก็เอากระสุน
อ่ะ พี่เตรียมไปแล้วเอา
กับกระสุนเมา
ไอ้ ระเบิดลูกใหญ่เลย
ผมว่าเรือมันไม่มี
มันอยู่ไกลมากเลยอ่ะ
เรือมันไม่มีของเว้ยมันเลยเล่นอย่างเงี้ย
เออ
มันอยู่ไกลมากเลยอ่ะถ้าว่าย
เอามันไง
บาสหัน
ถ้าว่าย
เรือมันเอามันไง
ถ้าพี่ว่ายไปก่อนมันจะดักทันไหมอ่ะมันก็จะมีนางเงือกมาโผล่ไหม
บาสหักซ้ายหน่อยหัก
ฮะ
จะมีนะพี่
ซ้ายเลยหักซ้ายให้ปืนหน้าสุดเดี๋ยวผมบอกพอก็คือพอนะ
แต่ว่าก็ไปน่าจะได้ไหมอะพี่อุ้ยแต่ว่าไม่
อ่ะพี่ลองว่ายไปอยู่แป๊บนึง
ตอนนั้นมันจะทันไหมอะไม่น่าทันนะ
ไม่แน่ใจระเบิดข้างๆมันได้ไหมแบบกดรถชนวนกลางน้ำได้ไหม
ได้ได้พี่
แต่ว่ามัน
ซ้ายอีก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 
ซ้ายอยู่ซ้ายอยู่ซ้ายอยู่เรือมันซ้ายช้า
ใช้
เร็วถึงเท่าดีเถอะมันช้าจังวะ
ถึง
ทำไมพี่ว่ายน้ำช้าจัง
ไป
ตาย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 
ถึงแล้วถึงแล้วเข้าข้างแล้ว
บ้าตาย
เข้าข้างแล้วเข้าข้างแล้ว
ไม่พี่ไม่ต้อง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 เปลืองเปลืองเปลืองปืนใหญ่ยิงเลย
อ้าวทำไมอ่ะ อ้าว พี่ถึงแล้ว
ไม่ไอ้นี่เลยพี่ฟ้า
อ่ะระเบิดเลยก็ได้พี่ระเบิดเลย
ระเบิดไปเลย
ระเบิดไปเลย
ไปเลย
เดี๋ยวผมตามไป
โอเค
ท้องเรือ
แล้วก็กดคลิกซ้าย
ป้า
กดคลิกซ้ายคลิกซ้ายกด
ค้างปะ
X แล้วก็วิ่งหนีเลยพี่
วางแล้วอ้า
วิ่
เกือบ
รอดเยอะ
เกือบตาย
รอดเฉย
โอเค mission
พี่เอาระเบิดธรรมดาหรือระเบิดเลยเมื่อกี้
ระเบิดใหญ่
ถ้าทำไมระเบิดใหญ่เบาลง เมื่อก่อนผมจำได้ว่าระเบิดใหญ่มันแรง
ไม่รู้ จมแล้วจมแล้วจมแล้วจม
ไม่อันนั้นอาเทียนาเปล่า
อ๋อ
แล้ว
แต่ว่าจมดิพี่ระเบิดใหญ่แม่งจมเรืออยู่แล้วสายจมเรืออยู่แล้วระเบิดใหญ่
โอเค mission complete เอา
คอมพี
ไป
ของขึ้นต่อเลย
ขนของต่อดีกว่า
อ่าผิดลำแล้วไอ้หนู
<laughs> เรือผี เจอบวกใช่ไหมกัปตัน
ใช่
โอเค โอเค เดี๋ยวเอาระเบิดไฟใส่ดีกว่า
อ้าว ไม่มี
ยิงเจาะใต้ท้องเรือนะเดี๋ยวจะชิดให้
จัดไป หยอดจะถึงไหมเนี่ยลองหยอดดูปิ้ว เอ้าโดนเฉย
โดนด้วย ยิงยิงยิง
เผาเข้าไปเบิร์น
โอ้ กระสุนเนาะกระสุนพิษเฉยๆไม่เท่าไหร่
เบิร์น เบิร์นเข้าไป โอ้มันชนมันชน
กู damage กู damage
เดี๋ยวลองไปดูใต้ท้องเรือครับ ดูน้ำเข้า โอ้เสียงหมาร้อง
ปกติ
ยิงหมาข้ามไปฝั่งนู้นได้ไหม <laughs> ยิงต่อ โอ้
กอดกันโบบาจังเลย
โอ้ ใช่โบบะ โอ้เรือเคลื่อนสู่ เอ๊ะมันจะแล่นชนอีกแล้ว
มันจะชนมันจะชน
ชนอีกแล้ว
โอ้ย sniper ยิง
ผมบัก
พี่ปาไปป่วน
ผมบักผมบักแป๊บนึง
เนี่ยละ
เดี๋ยวผมเข้าให้เดี๋ยวผมโดดให้
นี่ เออไม่โดนเลย
เจอเข้าแล้ว
ไปดูใต้ท้องเรือก่อน
ซ่อมอยู่ซ่อมอยู่
อ๋อทำอยู่โอเค
ใช่ค่ะ
เปลี่ยนปืนแป๊บ กระสุนด้วย อ่ะกระสุนหมด กระสุนปืนใหญ่
ผมลืมเอาอาหารมาอ่า
ไม่นะ
ไป
แย่แล้ว แป๊บแป๊บอย่าเพิ่งต้องรอจังหวะขึ้นก่อน
เอ้ย ไม่โดน โดนใต้ท้องเรือพอดีเลย
กระสุนพิษ เราจะตายอยู่แล้ว
อู้กระสุนพิษ โอ้ โอ้ หญิง หญิง กระสุนหมดเติม ข้างล่างไหวเปล่า
ไหวไหวไหวยัง
อยากเล่น Battlefield อ่ะ
เดี๋ยวค่อยเล่น
แต่ Battlefield เซิร์ฟเน่า
เอ้ยมันจมมันจม
เอ้ยจมแล้วของสมอปะ
อ่ะ
ถอนถอนถอน
ถอนถอน
ถอดแล้วถอดแล้วถอดแล้ว
ถอนเหล้าถอนเบียร์
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่
ใจเย็น อดอยากมาจากไหนเรา
ไม่
โควิดปิดนะ
เอาสมอขึ้น
อดอยากนึง ให้พี่ไปเอาของฝั่งซ้ายก่อนป่ะ
อ้าว
หึ
จะวิ่งวิ่งไปคนละรอบเนี่ยวะ
ไปดิ
แล้วสมออะเอาไง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เอาไว้ก่อน
เอาของกัน
ได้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 
โกยโกยของเข้าตัวเลย ได้หนอนไปตกปลาด้วย
เดี๋ยวนะ
ตกปลา
นี่มัน
เออบาสเอ้าผมเผลอแดกหนอน
หึ
<laughs>
โอ้กล่องตรงผมมี
นี่อะไร
chain shot นะ มาเก็บด้วยเราได้ใช้บ่อย
ทำไมทะเลหมอกเยอะจังวะ
ปลากินหนอน
เดี๋ยวสักหน่อยผมก็จะดับไฟ
ปลาเพิ่งกินหนอน
เก็บ chain shot กันยัง
เก็บมาแล้ว
โอเค
ได้มา 2 ลูก
ของดี
ขึ้นเรือ โอเค เราไปไหนเอาไปข้างบนนะ
เราจะไปขายของกันใช่ปะ
ไม่เก็บของ
เราจะไปไหน
อยู่ทิศ
โอเค
north east
ถอนหมอ
ไปทาง north east
เรียบร้อย เอาใบเรือขึ้นไหมหรือไม่ต้อง
ไม่ไม่ต้องก็ได้วงน่าจะได้อยู่นะ
เอาขึ้น
โอเคไม่ได้เราขึ้นนิดนึงก็ได้
แต่ อืม
มีคนอู้งานกับตันเขาถือเบ็ดแล้ว
ใคร
ใครนะ
ใครอู้งานต้องจับไปขังก็หมา
ใครนะ ใครอู้ ไม่ ใครนะใครของอู้เนี่ย
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับไปเจอกันใหม่ในคราวหน้านะครับบุย
僕らは何回だってきっとそう何年だってきっとさよならと共に終わるだけなんだ。